นะครับนี่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครอย่างไร นะครับมันอย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่า ไม่ใช่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับตั้งแต่ประกาศมีส้มไม่มีเทา นะครับโดนเจ้าแรกเลยมาที่ผมบอกแต่แรกว่าไม่ใช่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับมีหลายพรรคการเมือง นะครับที่ปรากฏกันอยู่แล้วก็ top five หมดนะ
ที่มันมีกระแสเรื่องว่าจะมีการออกหมายจับ อดีตสสหรือผู้สมัครสสที่เป็น10รายเนี่ยมันจะส่งผลต่อคะแนนนิยมในการที่จะเลือกตั้งที่จะถึงนี้ไหมคะ
คืออย่างนี้นะครับรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย และรัฐมนตรีดีเนี่ย แน่นอนที่สุดก็เป็นรัฐบาลรักษาการ สังกัดพรรคภูมิใจไทย ซึ่งโดยคะแนนเลือกตั้งณขณะนี้เขานำ นะครับแม้ว่าโพลจะเป็นรองพรรคประชาชนก็ตามแต่ในแวดวงคนทำการเลือกตั้งนี่รู้ว่า
ค่ะ
นะครับพรรคประชาชนตามหลัง พรรคภูมิใจไทยเพื่อไทยเนี่ย จ่อ3อยู่นะแต่ก็ไปปรามาสเขาไม่ได้เลยนะผมดูเขาปรับแท็กติกวิธีการมากมายในพื้นที่ นะครับประชาธิปัตย์ก็โตวันโตคืน กรณีการประกาศเนี่ยนะครับพวกที่เกี่ยวข้องพูดง่ายๆว่า เข้าข่ายสแกมเมอร์ทั้งหลาย ไม่ว่าฟอกเงินการพนันออนไลน์
เหมือนที่ประชาชนโดนอ่ะใช่ไหมคะ อืม
นะครับหรือคอลเซ็นเตอร์นะครับฟอกเงินก็ แม้กระทั่งยาเสพติดหรือได้มาจากอย่างอื่น
อือฮึ
นะครับที่เป็นของผิดกฎหมาย ใน10คนนั้นนะครับ ผมว่าเนี่ยครับไม่ต่ำ3 ถึง 4พรรคการเมือง
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับ มันไม่การประกาศรอบนี้นั้นต้องเป็นการอนุมัติขอหมายจับนะ
อืม
อย่าเพียงแค่เปิดพฤติกรรม และให้คนคิดได้ว่าเป็นใคร ไอ้นั่นจะไม่มีผลใดๆนะ เพราะเนี่ยนะครับกลไกรัฐ ต้องขออนุมัติหมายจับถ้าเขากระทำความผิด และเนี่ยนะครับก็ต้องฟาดกันต้องสู้กันและอย่าไปกลัวว่า ถ้าเนี่ยนะครับไปดำเนินการคดีกับพรรคไหนเนี่ยเขาจะไม่มาจับมือด้วย นักการเมืองนั้นเนี่ยนะครับไม่มีอดีตหรอก ถ้าเราเทียบปี66อ่ะไอ้ที่รับปากเนี่ยนะครับใครปฏิบัติสักคนบ้าง
อืม
นะครับมีเสียหายมาก
กับเสียหายน้อย
นะครับ กับเสียหายน้อย แล้วท้ายที่สุดก็พูดเรื่องอื่นนะวันนี้เห็นไหมพอการหาเสียงปี66อ่ะ เรื่องของตัวเองจะอาจารย์ตัวเรื่องที่เคยพูดปี66อ่ะพอมาปี69จำเรื่องของเพื่อนได้ทุกคนยกเว้นเรื่องของตัวเอง ขึ้นเวทีนี่จำเรื่องตัวเองไม่ได้แต่จำได้เรื่องของเพื่อนทุกคน นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าพอประกาศหรือว่าดำเนินคดีเนี่ย
อืม
การเลือกตั้งนี้มันจะแรงทวีคูณละ
อืม
นะครับที่บรรยากาศ โหยๆเนี่ยนะครับมันก็เริ่มที่จะมีวี่แววชัดเจนว่าจะยังไงการสู้ทางการเมืองก็ต้องรุนแรงมากยิ่งขึ้น เพราะเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย เรื่องสแกมเมอร์มันควรจะจัดการก่อนที่จะมีการยุบสภา
อืม
แต่ว่าเนี่ยนะครับเมื่อยุบสภาก่อน นะครับก็ไม่ควรที่จะปล่อย ก็ว่ากันตามเนื้อผ้า นะครับและก็ไม่ต้องคิดว่าเป็นการกลั่นแกล้งกัน
อืม
เพราะนี่นะครับถ้าเข้าข่ายกลั่นแกล้งคนถูกกลั่นแกล้งก็ดำเนินคดีกลับ แต่ว่านี่ครับมันจะเป็นประโยชน์ของประชาชน ว่าเขาจะได้ตัดสินใจที่จะมอบความไว้วางใจให้กับใคร เพราะนี่นะครับถ้าเราดูมาตรการการปราบปราม นะครับเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ไม่ว่าทางการจีน แม้กระทั่ง ทางการสหรัฐก็ตามเนี่ยนะครับในเรื่องนี้ แม้ว่าพูดไปก็ ยึดไปต่อรองเรื่องอื่นไปก็ตาม แต่ว่านี่นะครับ ผมก็ยังมองว่าเนี่ยนะครับ ในสถานการณ์อันเนี้ย รัฐเนี่ยนะครับปัจจุบันต้องทำหน้าที่ให้ประชาชนสิ้นสงสัยเสียก่อน คือถ้าพบว่าเป็นการกระทำความผิดจริงนี่คือปล่อยไว้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าพวกนี้จะต้องไปมีอำนาจ และเนี่ยครับมีอำนาจเมื่อมีเงิน นะครับจากสสก็จะไปเป็นรัฐมนตรี และก็จะไปคุมเนี่ยนะครับตามหน่วยงานต่างๆความเสียหายของบ้านเมืองนั้น มันจะเสียหายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรรีรอ ไปสัปดาห์สุดท้ายด้วยนะครับควรจะทำในเวลาที่
อืม
มันยังมีอยู่นี่ไม่นับคดีกลางเลือกตั้งนี่ยังมีกันอีกเยอะ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกอย่างนี้มันรอกันแทบทั้งสิ้น การเลือกตั้งครั้งนี้ดูเหมือนว่ามันหนืดแบบ ถ้าเทียบปี66นี่หนืดมาก
ใช่ใช่
อืม
นะครับอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนเนี่ย
ใช่
มันเฉื่อยชากันไปเยอะแต่ผมก็มองว่า อย่างไรก็ตามนั้นพอขยับกันเรื่องการจับ10คนเนี้ย นะครับถ้าทำอย่างที่ว่าจริง
อืม
นะครับนั่นแรงกระเพื่อมใหญ่ก็จะเกิดขึ้นการสู้ก็ทีนี้ก็ทุกเม็ดละความจริงในแวดวงก็เห็นตนเห็นตัวกันหมดแล้ว
อืม
รู้กันละรู้
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
กันแล้ว
เราต้องการจะฟังอย่างเป็นทางการจากคนที่เขามีหน้าที่ นะครับมีหน้าที่และไม่กระทำนั้นเนี่ยตัวเองก็ต้องถูกดำเนินคดีกันเสียเอง
แล้วที่คุณแสวงแกบอกว่าถ้ามีผู้สมัครสสถูกจับเกี่ยวข้องกับเว็บพนันสแกมเมอร์จริงเนี่ยจะยังไม่ถือว่าขาดคุณสมบัติแม้จะถูกคุมขังนี่ล่ะคะมันจะส่งผลยังไงไหม
คืออย่างนี้ถ้าไปปล่อยก่อนวันเลือกตั้งให้ไปใช้สิทธิ์เหมือนเที่ยวกรณีผมอะ จะได้มาถูกถอนประกัน แล้วก็ไม่ให้ไปใช้สิทธิ์ก็ขาดคุณสมบัติเขาก็บรรทัดฐานคดีเนี้ย
อื
นะครับโดยไม่ต้องโทษไม่ได้เกี่ยวกับคดีใดแต่ตามหลักนะครับตามหลักกกต.เพียงแต่ว่าตอบแบบแสวงอะนะทีนี้เนี่ยเพราะว่าถ้าปล่อยตัวไปใช้สิทธิ์ที่เลือกตั้งได้
ม อืม
ก็ยังมีสิทธิ์อยู่
อืม
นะครับในกรณีของผู้สมัครของพรรคประชาชน นะครับเวลานี้ถูกคุมขังลาออกแล้วก็ถูกคุมขังนะ
เขาลาออก
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยนะครับ ถ้ามีการคุมขัง
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าได้รับการปล่อยตัว ก่อนวันที่8นี่ก็เป็นปัญหากับสังคมอีก
อืม
นะครับเยอะแยะกันมากมายนะครับคือในคดีลักษณะทำนองนี้เนี่ย นะครับที่ตอนหลังๆนี่ไม่ค่อยกล้าได้ประกันตัวกัน นะครับเพราะมีเรื่องมีราวกันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับการทำสำนวน ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมาไม่มีการกลั่นแกล้งกันหลักทุกอย่างเต็มไปด้วยพยานหลักฐาน อย่างครบถ้วนนะครับแต่ว่าก็ไม่ควรจะปล่อยให้เนิ่นนาน นะครับก็คือหมายความว่า นะครับพอดำเนินคดีแล้วเนี่ยนะครับคนที่ถูกดำเนินคดีก็มีสิทธิ์ต่อสู้คดีตามกฎหมายทุกประการ นะครับเพียงแต่ว่า จะทำให้ประชาชนนั้น เขาได้รับรู้ในสิ่งที่เขาควรพึงจะต้องรู้นะครับผมก็บอกว่า ก็ไม่ควรที่จะดึงเอาไว้อย่างเนิ่นนาน จนกระทั่งบ้านเมืองเกิดความเสียหายในอนาคต
อืม
คืออย่าไปกลัวว่าใครจะจับมือไม่จับมือการเลือกตั้ง
อืม
นะครับไอ้ที่ประกาศว่าจะจับมือไม่จับมือก็ยังไม่เคยมีใครตามกันสักคนอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะนี่นะครับ เพราะผมมองว่าถ้าใครสามารถยึดหลักของชาติบ้านเมืองได้เนี่ยนะครับไม่มีใครประเภท อาฆาตมาตคาดแค้นก็ถึงกันมองหน้ากันไม่ติดก็ที่ผ่านมารัฐบาลนะครับหลังเลือกตั้งปี66อ่ะไม่ถูกกันทั้งนั้นนะที่อยู่กันนะ
อืมคุณจตุพรคิดว่าประเด็นนี้มันเป็นปัญหาที่ควรจะต้องนำไปแก้ไขไหมคะกรณีผู้สมัครเนี่ยถูกกล่าวหาถ้าหน่วยงานราชการพิจารณาเบื้องต้นแล้วเห็นว่ามีมูลเนี่ย ควรต้องให้ถอนตัวออกไปจากสนามอะไรแบบนี้ไหมคะ
เรื่องการถอนตัวนั้นเนี่ย นะครับในทางเอาในทางกฎหมายก่อน
ค่ะ
นะครับโดยหลักถ้าเป็นผู้สมัครแล้วเนี่ยมันก็ยกเว้นลาออกจากสมาชิกพรรค เท่านั้นแหละให้ขาดคุณสมบัติลาออกไม่ได้ด้วย นะครับยกเว้นว่านะครับไปลาออกจากสมาชิกพรรค ทีนี้เนี่ยนะครับ ปัญหาก็คือว่า นะครับเมื่อการรับสมัครรับเลือกตั้งมันเลยห้วงเวลาผิดกับกรณีเขต33ของกรุงเทพเนี่ย ปัญหาก็คือว่าจะตัดสินใจอย่างไร เพราะแน่นอนที่สุดพรรคการเมืองนั้นๆเนี่ย เขาย่อมที่จะมีมาตรการเหมือนกัน เพราะแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ย นะครับถ้าแบกได้ ความเสียหายไม่เกิดขึ้น
อืม
ไอ้นี่ก็ว่ากันไปนะ
ก็
แต่เห็นว่ากระแสสังคมมันไปไกลมากก็ต้องชี้ให้อาราคีเรีย
อืม
แล้วพรรคก็จะได้มีมาตรการนี่ข้อเท็จจริงมันก็มีช่องทางกันเป็นแบบนี้
อืม
แต่ว่านี่นะครับ อย่างไรก็ตาม แม้กระทั่งว่าไอ้ที่จะนะครับที่จะออกหมายจับที่จะดำเนินคดีนะก็ยังตัวเล็กกันอยู่นะถ้าเทียบมันยังมีตัวใหญ่ๆ
ใช่ใช่ใช่
นะครับเพราะว่าถ้าต้องการจะกวาดล้างเนี่ย
อืม
นะครับแบบที่ทางการจีนนะครับเอาตัวเฉินจื้อจากกัมพูชาส่งไปให้เนี่ย นะครับไอ้ระดับแบบนั้นเนี่ยหรือใกล้เคียงแบบนั้นหรือเกี่ยวข้องกับกระบวนการนี้เนี่ย
ค่ะ
นะครับมันยังเล่นซ่อนแอบกันพอสมควรนะเพราะว่ารายชื่อเนี่ยนะครับมันก็ในระดับหนึ่ง ที่เป็นนักการเมืองที่ลงรับสมัครรับเลือกตั้ง แต่ว่าที่มันใหญ่ไปมากกว่านั้น ซึ่งแน่นอนที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ในส่วนกลไกที่รับผิดชอบของประเทศไทยไม่มีอะไรที่ไม่รับรู้ แต่ว่ามันจะเดินไปถึงจุดนั้นกันได้หรือเปล่านะครับนี่ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครอย่างไร นะครับมันอย่างที่ผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่า ไม่ใช่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับตั้งแต่ประกาศมีส้มไม่มีเทา นะครับโดนเจ้าแรกเลยมาที่ผมบอกแต่แรกว่าไม่ใช่พรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง นะครับมีหลายพรรคการเมือง นะครับที่ปรากฏกันอยู่แล้วก็ top five หมด
โอ
นะครั้บคือหมายความว่าที่เห็นอยู่นั่นนะไม่มีพรรคการเมืองขนาดเล็กเลยนะ
โอ้โห
แต่ว่านี่นะครับถึงอย่างไรก็ตามนั้น ก็ขึ้นอยู่กับคนที่มีหน้าที่เขาจะต้องจัดการไม่ใช่ว่ากล้าหรือไม่กล้า นะครับแต่ว่าเมื่อประกาศถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย แล้วไม่ปฏิบัติ ตัวเองก็เข้าข่ายละเว้นการปฏิบัติเองนะครับอย่าทำตัวแบบคณะกรรมการปปช.ก็แล้วกัน
ก็คือเป็นไปอย่างช้าๆเหรอคะ
คือปปช.นี่ความเสียหายบ้านเมืองเยอะนะครับ ทีนี้เหมือนเรื่องรัฐธรรมนูญเราคุยกันมาหลายวัน คือเนี่ยนะครับ คือรายมาตราบางมาตราเนี่ย ที่มันเป็นปัญหาเนี่ย ต้องแก้ไข แต่ว่าบางมาตราเนี่ย แก้ไขไม่ได้
อืม
และโดยข้อเท็จจริงในการทำรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับ ในแต่ละฉบับก็ หลายมาตราก็ก๊อปกันมานะ ตั้งแต่นะครับเรียงกันมาเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเขียนใหม่หมดไม่มีอยู่แล้วในทางปฏิบัติ แต่ว่าไอ้เรื่องหลัก นะครับไอ้หมวดหนึ่งหมวดสองนี่ไม่มีใครกล้าแตะก็พังตั้งแต่วินาทีแรก
ค่ะ
แต่เรื่องนี้นะครับที่ทุกคนเขากังวลกัน คือเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และมาตรฐานทางจริยธรรม
ค่ะ
ซึ่งเป็นหัวใจหลัก นะครับเพราะเนี่ยนะครับเราเองก็เห็นจุดยืนทางการเมือง นะครับการไม่ยอมใช้ช่องทางนี้ หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับแล้วก็บอกเป็นจุดยืนพรรคด้วยเราก็จี้ถามกันหลายรอบไปนั่งออกรายการก็จี้ถามอยู่ว่า ไอ้ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เนี่ย และมาตรฐานทางจริยธรรมที่เกี่ยวข้องกับการทุจริต เมื่อเขาไม่เลือกใช้ในช่องทางนี้เพราะไม่ยอมรับ ไอ้การแสดงออกว่าไม่ยอมรับเนี่ย นั่นคือการต้องการที่จะต้องไปแก้ นะครับทีนี้เนี่ย ผมก็บอกว่านะครับพรรคการเมืองเองเนี่ย ถ้าต้องการจะเห็นชอบให้มีการแก้ไขเขาถามว่าเห็นชอบหรือไม่ชอบในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ฉบับใหม่ค่ะ
หนึ่งเนี่ยนะครับจะต้องการแก้ไขเรื่องอะไร และเรื่องอะไรที่ไม่แก้ไข จะต้องประกาศให้สาธารณะ ได้รับทราบกัน นะครับเพราะว่า คือมันนะครับรัฐธรรมนูญแม้กระทั่งฉบับดีที่สุด อย่างรัฐธรรมนูญปี 40 นะครับก่อนที่จะถูกยึดอำนาจพบข้อเสียอยู่10ประการนะ นะครับแต่ว่าประเด็นในรัฐธรรมนูญ60เนี่ย มันก็เป็นประเด็นหัวใจหลัก คือเรื่องนะครับเรื่องมาตรฐานของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยนะครับเป็นช่องทางเดียว มิฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าส่งไปปปช.อย่างเดียวเนี่ย ก็เห็นช่องทางอยู่แล้วนะว่าผลลัพธ์ยังไง ส่งไป144ไปเอา157ไม่เอา144อย่างเงี้ย และแต่ละเรื่องก็ลากยาวจนเกินความจำเป็นเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแม้กระทั่งว่าความระยะเวลาในคดีในปปช.เหมือนกัน การปล่อยเนี่ยนะครับเวลาที่เป็นปลายเปิดไม่มีมาตรการลงโทษ ไอ้นี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ
ค่ะ
ทำให้คดีบางช่วงในค้างกันเป็นหมื่นคดี
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วมันคดีเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน เห็นไหมถามว่ามีปัญหามี นะครับแต่ว่าที่คนกังวลเนี่ย ก็เรื่องการเนี่ยนะครับเรื่องคุณสมบัติต้องห้ามของการดำรงตำแหน่ง นะครับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและก็ตำแหน่งอื่นใดด้วย ซึ่งเนี่ยนะครับประชาชนแทบไม่มีช่องทางอย่างอื่นอยู่แล้วอย่างที่ผมบอกยื่นไปปปช.ก็ใช้ระยะเวลา นะครับมันก็มีช่องทางเดียวเพียงแต่ว่านี่ครับในแต่ละกระบวนการเนี่ยนะครับคือคนไทยก็ต้องมาดูที่ไปที่มาของแต่ละอย่างและก็แก้ไขให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นแต่หัวใจหลักต้องดำรงอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเหมือนพรบปปช.ที่พรบปปช.ที่พี่นกเขามาฉาย มันก็มีปัญหานะ เห็นไหมที่ไปแก้เพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย รัฐธรรมนูญเป็นสิ่งที่แก้ไขได้แต่ต้อง อย่าปลายเปิดเพราะถ้าปลายเปิดเนี่ยพอถามเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐเห็นชอบกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่เนี่ย เห็นไหมมันปลายเปิดแล้วคุณจะไปแตะเรื่องนี้ ยกเว้นคุณมาให้คำปฏิญาณตนกัน ในที่สาธารณะว่าจะไม่ไปยุ่งเกี่ยว กับเนี่ยนะครับกับมาตรานี้ นะครับหมวด1หมวด2ผมเชื่อว่าไม่มีใครกล้ายกเว้นใครจะกล้าก็ให้แสดงเจตนามา